ครับขออนุโมทนาบุญวันนี้ได้มาถวายอาหารภัตตาหารเพลแด่สามเณรที่ช่วยงาน จัดสถานที่อุปสมบท บรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนวันนี้ก็มีอาหารเข้ามาถวายคือมี ข้าวเหนียวไก่ย่าง องค์ละ1ชุดทั้งหมด11ชุดขออนุโมทนาสาธุสามเณรปันปอนด้วยครับ สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังวาลัง จัดเตรียมสถานที่ งานบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณร วัดบ้านแป้นตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง 1-8 เมษายน 2566 โดยคณะสงฆ์ตำบลบ้านสาร่วมกับหน่วย อบรมประชาชนตำบลบ้านสา และพระสงฆ์นิกร ตำบลบ้านสาทุกหมู่เหล่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ 68 พรรษา ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จง อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่ร่วมด้วยช่วยกันและร่วมอนุโมทนาในการบรรพชาอุปสมบท พระภิกษุสามเณรพระฤดูร้อนรุ่นที่ 5 ครั้งนี้ ขอจงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ